เคสนี้ค่ะที่ลินบอกว่าสามารถยืดยืดการฟอกไตได้เคสนี้นะคะผู้หญิงห้าสิบเก้าปีคุณลูกสาวดูแลดีมากนะคะแล้วก็คุยกับลินจนช่วงแรกเราก็จะคุยกันเยอะหน่อยนะคะแต่พอนานเข้านานเข้าเนี่ยนี่เขากินกับลินมาประมาณเจ็ดปีแล้วคราวนี้สิ่งที่ลูกสาวทำก็คือตอนแรกเราจะจำข้อมูลนะคะดูข้อมูลจนตอนนี้อ่านผลเลือดเป็นนะคะ คุณแม่เขาอายุห้าสิบเก้านะคะ ซี อาร์ ตอนแรก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ซี อาร์ ค่า ซี อาร์ เจ็ด นะคะทำให้ค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะ บี ยู เอ็น เนี่ยแรกๆหนึ่งร้อยสิบ ตอนนี้เหลือ หกสิบห้า เห็นไหมคะแล้วก็มีการคุมอาหารเรื่อยๆนะคะทานต่อเนื่อง สิบ เดือนทานต่อเนื่องตอนนั้นทานต่อเนื่องกันมา สิบ เดือนนะคะค่า ค่าไตเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดหก แล้วก็ ซี อาร์ ลดลดลงเหลือ หกจุดหกจุดสาม นะคะตอนนี้สิ่งที่เขา ดีมากๆเลยก็คือว่า อาการไม่มีเลยแล้วก็พออาการไม่มีไม่บวมไม่เพลียไม่เหนื่อยแล้วก็ดูแล้วเหมือนไม่รู้เลยว่าไตเหลือแค่ หกจุดหก เงี้ย คุณหมอก็ชะลอการยืดยืดยืดแล้วก็ชะลอการฟอกไตนะคะตอนนี้ก็ได้สิบเดือนแล้วค่ะสิบ สิบเดือนนะคะสิบเดือนแล้วก็กินต่อเนื่องมานะคะเนื่องจากว่า เขาเรียกว่า พอค่าพอโดยรวมดีขึ้นนะคะเราก็สามารถต่อรองกับคุณหมอได้เพราะถ้าเกิดว่าคนป่วยมาล่อมาแล่บางทีเราไปต่อรองคุณหมอก็เป็นห่วงเรานะคะก็ต้องดูแลรักษากันตามอาการของโรคแต่ว่าเคสนี้ค่ะสิบเดือนนะคะ แต่คุณก็ยืดยืดมาได้สิบเดือนเนี่ยคือลูกคือดีใจมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะจะต้องคุยเรื่องฟอกไตแล้วอะแต่ว่า คุณหมอบอกอืมค่าเลือดทรงๆคงที่โอเคงั้นก็ยังไม่ฟอกก็ได้นะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะนะคะนี่คุณพ่อนะคะระยะห้าไม่อยากฟอกเหมือนกันหลายๆท่านก็จะเจอปัญหานี้นะคะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราเนาะ umi สอง hrt หนึ่งเหมือนกันค่ะบวกคุมอาหารนะคะ umi คือสีเขียวนะ hrt คือสีเหลืองนะคะแล้วก็ทานต่อเนื่องสามเดือนตอนนี้คุณหมองงค่ะว่าทำไมดูปกตินะคะค่าเลือดปกติดีขึ้นก็ไม่ต้องฟอกได้เหมือนกันนะคะ ปัสสาวะดีนะคะค่าไตค่าไตไม่ลงหมายถึงว่าค่าไตทรงๆแต่ว่าอาการภายนอกดีขึ้นหมดเลยคุณหมอก็สามารถที่จะชะลอการฟอกไตได้ลินก็จะแนะนำสำหรับคนที่มีค่าไตระยะ สาม บี สี่ ห้า หรือสามต้นก็ได้นะคะที่อยากจะดูแลตัวเองจริงจังเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าอายุเยอะไม่มีตัวช่วยนะคะก็แนะนำเป็นเซตบำบัดเร่งด่วนนะคะ umi หนึ่ง ตอนเช้านะคะแล้วก็ ตัวสารอาหารกลุ่มนี้ข้อดีคือไม่สะสมตับไตนะคะที่รินแนะนำมาบวกกับการคุมอาหารแล้วเราต้องรู้ค่าเลือดของเราด้วยนะคะเพราะว่าเซลล์ทุกเซลล์เราอายุเยอะขึ้นทุกวันนะคะเซลล์ก็จะเสื่อมลงดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีตัวช่วยดีๆไปช่วยให้เซลล์เขาสามารถที่จะแข็งแรงได้ด้วยตัวเองหรือว่ามีสารอาหารดีๆแล้วเราก็ เขาเรียกว่าไปซ่อมแซมข้างในแล้วเราก็ค่อยเอาอาหารดีๆเข้ามาไม่เยอะมากเกินไปเขาก็จะมีเวลาในการฟื้นฟูนะคะดังนั้นไตกับหัวใจไตกับความดันคือเรื่องเดียวกันที่เกี่ยวเนื่องกันเซตนี้เป็นเซตที่ช่วยดูแลฟื้นฟูครบทุกวงจรนะคะของการที่ทำให้ไตเสื่อมไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไม่ว่าจะเป็น ไขมันความดันนะคะหรือคนที่เป็นหัวใจโตมีอาการเหนื่อยเพลียบวมนะคะสามารถที่จะทานเซตนี้ เจ็ดถึงสิบ วันจะสามารถดูและรู้สึกได้เลยว่าอาการเหนื่อยเพลียบวมเนี่ยดีขึ้นนะคะส่วนการบวมถ้าใครเป็นนะคุมอาหารแล้วก็คุมปริมาณน้ำที่สำคัญคือให้ถ่ายรูป before ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเวลายุบเนี่ยมันจะยุบค่อนข้างที่จะต้องเห็นจากรูปถึงจะรู้สึกนะคะหรือเราเองเนี่ยที่เป็นเจ้าของบางทีก็อาจจะรู้สึกแต่ว่าเราต้องจริงๆแล้วเจ็ดวันเนี่ยสิบวันน่าจะเริ่มเห็นอาการยุบแล้วบางคนก็จากบวมมากๆก็ทำให้ยุบเร็วขึ้นโดยที่ ถ้าคุณหมอให้กินยาขับปัสสาวะแต่ยาขับปัสสาวะจะกินต่อเนื่องไม่ได้นะคะยาขับปัสสาวะจะกินต่อเนื่องไม่ได้อันตรายมากเราต้องกินตามที่คุณหมอแนะนำนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณหมอไม่ได้ให้ยังไม่ถึงรอบการหาหมอแล้วเกิดมีอาการบวมขึ้นมา เราก็อาจจะไปพบคุณหมอก่อนได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ให้ยาอะไรมาเลยแล้วเราอยากที่จะดูแลนะคะก็ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ช่วยเข้าไปปรับสมดุลให้ร่างกายเราสามารถที่จะมาฟื้นฟูเป็นปกติได้นะคะก็จะมีเคสหลายเคสที่บวมแล้วก็สามารถยุบบวมได้แล้วก็หายเหนื่อยสามารถใช้ชีวิตได้ปกติสำหรับคนป่วยที่อายุเยอะนะคะแล้วก็เป็นไตเนี่ยเขาแค่หวังว่าใช้ชีวิตได้ปกติกินอะไรได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแค่นี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะคะเซตนี้เซต ยอดฮิตเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วกำลังดูข้อมูลนะคะแล้วอยากตัดสินใจทานนะคะรินแนะนำทานเซตนี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยหลายๆท่านที่รินแนะนำมานะคะได้ผลลัพธ์ประทับใจนะคะถ้าสมมุติว่าคุณช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะคุมอาหารแล้วก็รู้สามข้อที่รินบอกไปเมื่อกี้นะคะรับรองว่าชะลอการฟอกไตไปอีกนานเลยค่ะคุณจะกลายเป็นคนที่ระยะห้าเหลือระยะสี่แล้วระยะสี่เหลือระยะสามจากระยะสามเหลือระยะสองมีคนทำได้นะคะมีคนทำได้จริงๆค่ะแล้วก็อายุเยอะด้วยนะคะอายุแปดสิบ เก้าสิบก็ยังทำได้นะคะแต่เขาร่วมด้วยช่วยกันระหว่างคนป่วย ระหว่างคนดูแลนะคะทั้งสองคนต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันและกันนะคะลินฝากเรื่องนี้เลยสำหรับใครที่เป็นคุณลูกที่ต้องดูแลคุณแม่นะคะ คุยกันดีๆนะคะคุยกันดีๆน่ารักให้ความรักกันนะคะแล้วก็ทานเจลค่ะเจลจะเป็น เจลจะเป็นอาหารสารอาหารนะคะที่ตรงเข้าสู่เซลล์ได้เลยนะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะตอนนี้ราคาแบบโอนเงินจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับห้าสิบ บาทอ่า หนึ่งหมื่น กับห้าสิบ บาทตามรูปเลยนะคะแล้วก็เก็บปลายทางค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่ นสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งที่เจอบ่อยมากเลยค่ะ ก็คือ เอ่อมีไตเสื่อมระยะ สี่ห้า แล้วอยากที่จะ มีเรื่องปัญหาเข่าด้วยมีเรื่องปัญหาเข่าด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยทางลินเองนะคะ จะมีสารอาหารตัวหนึ่งชื่อว่าเฟรกนะคะเฟรก ก็จะเป็นเรื่องเข่าเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เส้นประสาทเอ่อเขาเรียกว่ากระดูกทับเส้นนะคะ หรือมีอาการปวดปวดข้อหรือว่าต้องมีการ ตรงเข่าอย่างเงี้ยค่ะ ที่ใครที่ น้ำในข้อลดลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ จะต้องทานยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราปวดมากแล้วเราก็มีภาวะไตการเลือกทานอาหารหรือกินยาแก้อักเสบบางทีมันก็เป็นอันตรายนะคะ ลินก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไตระยะ สี่ห้า แล้วอยากที่จะคลายกังวลในเรื่องนี้อาจจะกินตัวเฟรกวันละครึ่งซองนะคะลินให้ครึ่งซอง ครึ่งซองก็คือเอ่อด้วยความที่เป็นสารอาหาร คือเฟรกเนี่ยมี ยู ซี ทู นะคะ ช่วยในเรื่องของ การเข้าไปช่วยดูแลกระดูกอ่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ หนึ่งถึงสอง อาจจะกินได้หนึ่งซองนะคะ แต่ถ้ามาระยะ สาม สี่ ห้า แล้วลินก็แนะนำให้กินแค่ครึ่งซอง มันจะมีตัว ที่ช่วยในการลดปวดได้ด้วย เป็นแบบ natural เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่เป็นสารเคมีสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นการที่เลือกกินตัวนี้ก็อาจจะต้องไปคือเขาเรียกว่าดีกว่า ดีดีต่อไตนะคะ ดีต่อไตดีกว่าที่เราจะไปทานยานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ถ้าใครที่หรือใครที่เล่นกีฬาหรือเคยประสบอุบัติเหตุมีปัญหานะคะ หรือแม้กระทั่งปวดเกาปวดอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะทานตัวนี้ได้ ตัวนี้สรรพคุณค่อนข้างดีค่ะ ตัวนี้เอ่อเขาเรียกว่า เป็นตัวที่ ได้รับความนิยมมากนะคะ ในคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป เพราะทุกคนมีปัญหาเรื่องเข่า แล้วก็ไม่อยากที่จะไปเปลี่ยนเข่าเนาะ เปลี่ยนเข่าเนี่ยใช้เงินเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นทานตัวนี้แล้วก็ไม่เขาเรียกกระทบกับไตด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Flex นะคะ Flex อ่า Flex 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 F L X นะคะ สีน้ำเงินค่ะ นี่คือสารสำคัญนะคะ เป็นคอลลาเจน type ทู บางคนปวดเข่าแล้วไปกินคอลลาเจนที่บำรุงผิวอะค่ะที่ชงชงเงี้ยสรุปว่าน้ำตาลขึ้นนะคะ แล้วก็เข่าก็ไม่ปวดด้วย เข่าก็ไม่หายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องกินคอลลาเจน type ทู ซึ่งคอลลาเจน type ทู เนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูง เขาไม่ได้เอามาใส่ในคอลลาเจนที่ชงชงดื่มๆนะคะ ชงชงดื่มไม่ได้ช่วยเรื่องข้อเข่าโดยตรงนะคะ ต้องมี ยู ซี ทู เท่านั้น คอลลาเจน type ทู นะคะ ต้องเป็นคอลลาเจน type ทู ถึงจะช่วยเรื่องกระดูกอ่อนในข้อเข่า แล้วก็มี เอ็ม เอส เอ็ม ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวที่ไปสร้างเนื้อเยื่อรอบหูเข่านี่มันเรื่องเรื่องเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่มีทั้งเนื้อเยื่อเกี่ยวพันตรงนี้ แล้วก็มีทั้งกระดูกอ่อนด้วยค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็ hyaluronic acid นะคะ จะเป็นตัวที่ไปช่วยเสริมน้ำเลี้ยงข้อเข่า ใครที่มีปัญหาอยากหรือบางคนเปลี่ยนเข่าไปแล้วนะคะ แล้วอยากที่จะบำรุงไม่อยากที่จะต้องเปลี่ยนบ่อย ก็สามารถทานตัวนี้ได้ วันละหนึ่งซองนะคะ ถ้าคนไม่เป็นโรคอะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีโรคไตอะไรยังไง ก็เดี๋ยวมาสอบถามกันเพิ่มเติมนะคะ วันนี้รินก็มีข้อมูลมีความรู้ดีๆนะคะ ที่จะแนะนำแล้วก็แบ่งปันความรู้นะคะ เตือนภัยนะคะ หรือว่าทำให้เขาเรียกว่ารู้ก่อนที่จะเป็นหนักขึ้นนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็จะทำตัวไม่ถูกเนาะ แต่รินเชื่อมั่นค่ะว่าไตระยะ สี่ห้า ถ้าคุณนะคะ เป็นคนหนึ่งที่เป็นอยู่รินขอให้กำลังใจนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีค่าไตดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ เพียงแค่คุณต้องรู้จากค่าเลือดของคุณเองนะคะ รู้ว่าค่าเลือดที่มากขึ้นมาจากอาหารกลุ่มไหน แล้วก็มาจากพฤติกรรมอะไรของเรานะคะ แล้วเราก็ทำการปรับลดการทานอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมเท่านั้นเองค่ะนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีอ๋อลืมอีกข้อนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าอายุสูงขึ้นนะคะ มากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราคุมอาหารแล้วยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ดีดั่งใจนะคะ เราสามารถที่จะทานสารอาหารรูปแบบเจลนะคะ เพิ่มเติมได้นะ ทานสารอาหารรูปแบบเจลเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะช่วยให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ อวัยวะทุกส่วนมีสารอาหารดีๆเข้าไปดูแลทำให้เขาเบาแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าไตคุณก็จะค่อยๆดีขึ้น ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทั้งคนดูแล แล้วก็ทั้งคนป่วยเอง ยังไงนะคะ รินเชื่อว่าทุกคนมีค่าไตที่ดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ แอดมาที่ ไลน์ at gelsociety นะคะ ถ้ามีค่าเลือดส่งค่าเลือดมาด้วยเลยนะคะ ถ่ายรูปให้ชัดนะ แล้วก็ส่งมา รินก็จะวิเคราะห์ให้ แล้วก็ดูเรื่องอาหารให้นะคะ ถ้าใคร เอ่อ เขาเรียกว่าอยากที่จะดูแล อยากที่จะดูแลเป็นเฉพาะนะคะ ถ้ารู้ค่าเลือดทั้งหมด แล้วก็อาหารเสริมที่ตัวเองกินอยู่ทั้งหมดนะคะ ถ้ากินอะไรอยู่แจ้งด้วยนะคะ รินจะได้ดูให้ว่าตัวนี้ทานยังทานได้อยู่ไหม หรือตัวนี้เกินความจำเป็นที่ไตไม่ไม่ควรจะได้รับภาระหนักแล้วอย่างนี้นะคะ ต้องบอกนะคะ เพราะบางคนอยากหายนะคะ กินหลายอย่างมากเลย แต่บางทีรินดูแล้วแบบมันซ้ำซ้อนกัน แล้วก็ไม่ดีขึ้นสักที บางทีเราต้องถอดบางตัวออกด้วยนะคะก็คิดว่าลินเป็นอีกหนึ่งที่ปรึกษานะคะ เรื่องสุขภาพที่ทำให้คุณมีสุขภาพไตที่ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดไลค์เพจ บวกกับในช่อง YouTube นะคะ กด subscribe เพื่อที่ติดตามคลิปดีๆนะคะ ลินก็จะมีคลิปทำอาหารนะคะ เมนูอาหารดีๆ ทำง่ายทำเองที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ในช่องรินเหมือนกัน แล้วก็รินก็จะมีไลฟ์ตอบคำถามแบบนี้นะคะ ให้กับทุกท่านที่ติดตามรินนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆแบบฟรีๆได้เลยค่ะ